Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย AI
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ 2755 ภูตผีพรายสาง บนท้องถนนคึกคักจอแจคนสัญจรขวักไขว่ฝ่ามือหลินสวินกำยันหยกที่ชินอูวีมอบให้สัมผัสกลิ่นอายภายในนั้นขณะเดินไปข้างหน้า หลังจากเข้าเมืองทานดารายันหยกนี้ก็เสมือนตื่นจากการหลับไหลแผ่ระลอกคลื่นประหลาดเสี้ยวหนึ่งออกมาชี้ไปยังตำแหน่งหนึ่งในเมืองราวกับเข็มทิศ ครึ่งเคอให้หลัง หลินสวินมาถึงหน้าร้านขายยาที่ดูเงียบเหงากิจการซบเซาแห่งหนึ่ง ชายชราในชุดสีเทาผมบางคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นนานแล้วยามเห็นหลินสวินก็อดอึ้งไปไม่ได้อยู่บ้าง หลินสวินบกยันหยกในมือแล้วกล่าวว่าสหายรู้จักของชิ้นนี้หรือไม่ ชายชราชุดเทาดูคล้ายถอนหายใจโล่งอกค้อมกายโค้งคานวะแล้วกล่าวว่าข้าน้อยเฟยอวินคารวะใต้เท้าขอบังอาจถามว่าใต้เท้านามว่ากระไร หลินสวินกล่าว รองผู้ดูแลลัทธิแรกกำเนิดหลินสวิน ชายชราชุดเทาที่เรียกตนเองว่าเฟยอวินตกใจหาใดเทียบสายตามองสำรวจหลินสวินตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วกล่าวว่าท่าน คือหลินสวินที่เข้าลัทธิแรกกำเนิดเมื่อ1 ปีกว่าก่อนหน้านี้คนนั้นหรือ หลินสวินพยักหน้า เฟยอวินแววตาอึ้งค้างกล่าวว่าในเวลาสั้นๆเพียงนี้ใต้เท้าก็กลายเป็นรองผู้ดูแลแล้วน่าทึ่งนัก ดูเหมือนเขาค่อนข้างรู้เรื่องภายในลัทธิแรกกำเนิดเป็นอย่างดีทำให้ยามรู้ฐานะของหลินสวินจึงตกใจขนาดนั้นอย่างเห็นได้ชัด ใต้เท้ารีบเข้ามาเร็ว หลังจากเฟยอวินเชิญหลินสวินเข้าไปในร้านขายยาก็ปิดประตูทันทีจากนั้นจึงประสานหมัดกล่าวใต้เท้ามาครั้งนี้เพราะเรื่องของแดนเรนนภาใช่หรือไม่ หลินสวินแปลกใจเจ้ารู้ได้อย่างไร เฟยอวินยิ้มบางๆกล่าวว่าก่อนหน้านี้นานมาแล้วข้าน้อยก็เคยเป็นมือสังหารคนหนึ่งของแดนเรนพามีมรรควิถีขั้นอายุไขเทียมฟ้ายามผู้อาวุโสฟางเต้าผิงบุกฆ่าแดนเรนนภาด้วยตัวคนเดียวในครานั้น ก็เพราะเห็นแก่ที่ข้าน้อยไม่ใช่คนเลวโดยสันดานจึงไว้ชีวิตข้าน้อย นอกจากความแปลกใจในใจหลินสวินก็อดตกใจไม่ได้ 17,000 ปีก่อน ชายชรานามว่าเฟยอวินคนนี้ก็เป็นระดับอมตะขั้นอายุไขเทียมฟ้าแล้ว นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ข้าน้อยก็ถอนตัวจากแดนเร้นพากบดานในเมืองทานดาราแห่งนี้ข้าน้อยเคยรับปากผู้อาวุโสฟางเต้าผิงไว้ภายหน้าไม่ว่าเขามีธุระใดๆขอเพียงข้าน้อยช่วยเหลือได้ย่อมไม่มีทางบอกปัด เฟยอวินกล่าวตอนนี้ใต้เท้าถือยันหยกนี้เข้ามา ข้าน้อยคิดดูแล้วเรื่องที่สามารถช่วยเหลือใต้เท้าได้ก็มีเพียงเรื่องเกี่ยวกับแดนเร้นพาเท่านั้น หลินสวินกล่าวชมสหายยุทธตาแหลมคมนัก เฟยอวินยิ้มบางๆกล่าวว่าขอบังอาจถามว่าการเดินทางมาภายนอกครั้งนี้ตั้งใจจะหาแดนเร้นพาเพื่อเหตุใด หลินสวินก็ไม่ได้ปิดบังเอ่ยว่าข้าอยากรู้ที่อยู่ของมารพูด มารพูด เฟยอวินในตาหดรัดน้อยๆนิ่งเงียบเนิ่นนานก่อนกล่าวว่าได้ สหายยุทธดูเหมือนมีเรื่องลำบากใจหลินสวินถาม เฟยอวินส่ายหน้ากล่าวว่าเรื่องนั้นจัดการง่ายดายนักแต่กลับต้องรอสัก 2-3 วันใต้เท้าโปรดตามข้าน้อยไปนอกเมืองเลือกสถานที่เงียบๆไร้ผู้คนหากเกิดการต่อสู้จะได้ป้องกันไม่ให้ทำร้ายชีวิตใดๆในเมืองทานดารา กล่าวจบเขาก็เดินตรงไปผลักประตูเปิดออก หลินสวินไม่ได้คิดมากความ เดินตามออกไปด้วยกัน หนึ่งชั่วยามให้หลัง ในภูเขาลึกห่างจากเมืองทานดาราหลายหมื่นลี้แห่งหนึ่ง เฟยอวินหยิบยันอักษรรูปกระบี่ที่ลึกลับชิ้นหนึ่งออกมา จากนั้นหยดเลือดลงบนนั้นแล้วบีบเบาๆ ปึ่ง ยันอักษรแตกระเบิดกลายเป็นเส้นเลือดลึกลับพิสดารสายหนึ่งเหินทะยานอากาศออกไปก่อนอันตรธานหายลับไปใต้ราตรีเวิ้งว้าง หลังเรื่องพวกนี้เสร็จทั้งตัวเฟยอวินดูคล้ายผ่อนคลายลงไปมากกล่าวว่าข้าน้อยใช้วิธีส่งสารของแดนเรนนภาส่งข่าวไปยังมารพูดแล้ว ภายใน3 วันเขาต้องมุ่งหน้ามาแน่ เจ้าใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อหรือหลินสวินตระหนักได้ถึงอะไรบางอย่างทันควัน เฟยอวินยิ้มกล่าวรู้อยู่แล้วว่าปิดบังใต้เท้าไม่ได้หากไม่ทำเช่นนี้ก็มีแต่ต้องบุกไปยังรังของแดนเรนพาเท่านั้นไม่เช่นนั้นย่อมไม่อาจหาร่องรอยของมารพูดได้ ในใจหลินสวินพลิกม้วนกล่าวว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าหากฐานะเปิดเผยแดนเรนนภาไม่มีทางปล่อยเจ้าไปเด็ดขาด ชีวิตนี้ของข้าผู้อาวุโสฟังเต้าผิงเป็นผู้มอบให้10,000 กว่าปีมานี้ที่ใช้ชีวิตในเมืองทานดารา ก็ตั้งใจไว้นานแล้วจะมอบชีวิตนี้คืนให้ผู้อาวุโสฟางเต้าผิง เฟยอวินสีหน้าสงบยิ่งกว่านั้น หากข้าไม่ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อคนอย่างมารพูดไม่มีทางมุ่งหน้ามาเด็ดขาด กล่าวถึงตรงนี้ดวงตาเขาก็ผุดแววเย็นชาตั้งแต่ปีนั้นที่ข้าถอนตัวจากแดนเรนนภาในสายตาพวกเขาข้าก็เป็นคนทรยศคนหนึ่งหากรู้ว่าคนทรยศอยู่ที่นี่มีหรือมารพูดจะนิ่งดูดาย หลินสวินยังอดซาบซึ้งไม่ได้กล่าวว่าสหายยุทธวางใจครั้งนี้ข้าจะไม่ให้เจ้าเดือดร้อนไปด้วยแน่นอน เฟยอวินยิ้มกล่าวไม่เป็นไรจู่ๆก็ถามขึ้นว่ามีสุราหรือไม่ หลินสวินยื่นน้ำเต้าสุราให้เขาเฟยอวินยกดื่มอย่างสำราญเนิ่นนานถึงจุปากเอ่ยว่าสุราดีหากใต้เท้าไม่รังเกียจพอจะเล่าสาเหตุที่มาตามล้างแค้นมารพูดในครั้งนี้ให้ข้าฟังได้หรือไม่ หลินสวินพยักหน้าน้อยๆแล้วเล่าเรื่องของเย่ฉุนจวินให้ฟัง เฟยอวินฟังจบก็อดหัวเราะลั่นไม่ได้แดนเร้นนภาบ้าคลั่งฟั่นเฟือนปานใดถึงขั้นกล้าหาเรื่องผู้สืบทอดหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิด คิดจริงๆหรือคิดจริงๆว่ามีตระกูลจริงแห่งน่านฟ้าที่8หนุนหลังแล้วจะสามารถนอนใจได้หากครั้งนี้ข้ารอดชีวิตไปได้ต้องรอชมว่าแดนเร้นนภาจะพังพินาศอย่างไรแน่นอน ในเสียงเจือแววเครียดแค้นลึกล้ำ ความแค้นเช่นนั้นฝังอยู่ในกระดูกของเขา กลบซ่อนไม่อยู่สักนิดนี่ทำให้หลินสวินยังแปลกใจ เขาคิดคิดแล้วกล่าวว่าสหายยุทธต้องได้เห็นวันนั้นมาถึงอย่างแน่นอน ขณะที่ทั้งคู่พูดคุยกันจู่ๆเฟยอวินก็ในตาหดรัดกล่าวด้วยความตกใจว่ามีคนมาแล้ว ว่าพลางเขาเหินทะยานขึ้นกลางอากาศทันทีในตาดุจเพลิงโหมมองไปยังจุดที่ไกลออกไป ครู่ต่อมาสีหน้าเขาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้นมาเป็นพวกเขาจริงๆเพียงแต่นี่เวลายังไม่ถึงครึ่งเคอเหตุใดพวกเขาจึงมาเร็วขนาดนี้ หลินสวินก็ค่อนข้างแปลกใจเช่นกัน นี่ผิดปกติยิ่ง สามารถมั่นใจได้ว่าเป็นคนของแดนเรนภากลิ่นอายนั่นข้าคุ้นเคยนักจะหลบก่อนชั่วคราวหรือไม่เฟยอวินสื่อจิตถาม หลินสวินยืดตัวบิดขี้เกียจใบหน้าหล่อเหลาไร้แววกังวลกล่าวว่าไม่จำเป็นข้าคนแซ่หลินอยากดูหน่อยว่าเหตุใดพวกเขาจึงมาเร็วเช่นนี้ เฟยอวินพยักหน้าน้อยๆกล่าวเสียงขรึมทันทีในเมื่อมาแล้วก็ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆอีกแล้ว เสียงดังไปทั่วใต้ราตรีประดุจสีหมึก ท่ามกลางรัตติกาลอันไร้สรรพเสียงเงาสีเทาขุ่นมัวแถบหนึ่งปรากฏขึ้นต่อจากนั้นเงาเหล่านี้ขยับไม่หยุดก่อตัวกลายเป็นเงาร่างสายแล้วสายเล่า ภาพแปลกพิกลนั่นดุจดั่งภูตผี ตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีระลอกกลิ่นอายใดๆทำเอาคนสั่นเทิม ผ่านไปหลายปีเช่นนี้ก็ยังใช้รูปแบบเดิมเฟยอวินถอนใจเบาๆหลินสวินเอามือไพล่หลังมองสำรวจภาพนี้รู้ดียิ่งว่าหากไม่เพราะเหยียบย่างขั้นอายุไขเทียมฟ้าด้วยมรรควิถีก่อนหน้านี้ของเขาเกรงว่าคงไม่มีทางสังเกตเห็นเงาร่างเหล่านี้ได้สักนิด จากนอจุดนี้สามารถมองออกว่าความช่ำชองในการพรางตัวของมือสังหารแดนเรนภาเหล่านี้น่าตกใจเพียงใด เฟยอวินเป็นเจ้าดังคาด ไม่ถูกเหตุใดเป้าหมายจึงมาอยู่กับเขา ชักแปลกๆเสียงสนทนาดังขึ้นก็เห็นเงาร่างสี่สายเดินออกมาห้วงอากาศไกลๆนั่นเป็นชายสามหญิงหนึ่งทั่วร่างปกคลุมด้วยพยับหมอกสีดำคลุมเครือดุจดังกลืนไปกับสีรัตติกาลอย่างสมบูรณ์กลิ่นอายพิศวงลึกลับ ในตาพวกเขาทอแววกังขามองสำรวจเฟยเหยวินและหลินสวินไม่หยุดคล้ายคิดไม่ถึงว่าสองคนนี้จะมาอยู่ด้วยกันได้ สถานการณ์ไม่ดีสี่มารภูตผีพรายสางเคลื่อนไหวพร้อมกันแล้ว เฟยอวินสื่อจิตเสียงเจือแววเคร่งขรึมอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หลินสวินหรี่ตาลงกล่าวว่าพวกเขามาเพราะข้าเพียงแต่เมื่อครู่ถูกยันอักษรนั่นของเจ้าดึงดูดความสนใจ ดังนั้นจึงเร่งมาที่นี่ เฟยอวินอึ้งไป ราตรีมืดสนิทภูผาธาราล้วนเงียบสงัดบรรยากาศเปลี่ยนเป็นกดดันและวังเวง ใกล้ออกไปชายสามหญิงหนึ่งอย่างมารพูดมารผีมารพรายมารสางยืนเคียงกันดุจดั่งเทพผีที่เดินออกมาจากนรกใต้พิภพ เฟยอวินเจ้าสมคบคิดกับเจ้านี่ตั้งแต่เมื่อไร ผู้นำคือมารพูดเป็นชายหนุ่มรูปร่างกำยำสวมหน้ากากสำริดลายพูดผีสีเลือดชุดดำทั้งตัวสองมือที่โผล่พ้นเสื้อผ้าออกมาซีดขาวหน้าสยดสยอง คนทรยศอย่างเจ้าหายตัวไปนานเช่นนี้วันนี้กลับใช้วิชาลับของสำนักส่งสารเพราะตั้งใจล่อให้พวกเรามุ่งหน้ามาหรือ มารผีเป็นสตรีนางหนึ่งเสียงประดุจพึมพำเบาหวิวนุ่มนวล มาเพราะข้าดังคาด หลินสวินยิ้มขึ้นมากระทันหันดูถ้าตอนที่ข้าออกจากสำนักคงถูกเจ้าเท่าบางส่วนเปิดเผยร่องรอยหมายยืมมือแดนเร้นนภาของพวกเจ้ามากำจัดข้า พวกมารพูดล้วนนิ่งเงียบ สถานการณ์ในวันนี้ค่อนข้างแปลกพิกลและเพราะความเกี่ยวข้องของเฟยอวินทำให้ร่องรอยของพวกเขาถูกเปิดเผยเรื่องผิดปกตินี้ทำให้พวกเขารู้สึกรับมือไม่ทันอยู่บ้าง เหตุใดพวกเจ้าจึงอยู่ด้วยกันมารพูดถามซ้ำ หลินสวินกล่าวเรียบๆแน่นอนว่าเพื่อจะฆ่าเจ้าอยู่แล้ว มารพูดกล่าวเจ้ามองเคราะห์สังหารนี้ออกแต่แรกแล้วหรือ หลินสวินส่ายหน้ากล่าวทอดถอนใจข้ามาหาสหายยุทธเฟยอวินเพื่อตามหาร่องรอยของเจ้า เพื่อแก้แค้นแทนเย่ฉุนจวินศิษย์พี่ของข้าแต่กลับไม่คิดว่าพวกเจ้าเริ่มเคลื่อนไหวนานแล้ว หากรู้เช่นนี้แต่แรกข้าคงไม่ต้องมารบกวนสหายยุทธเฟยอวินเช่นนี้ บังเอิญมากจริงๆ เขานึกไม่ถึงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเย่ฉุนจวินยังจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองอีกครั้ง การปรากฏตัวของสี่มารต้องเป็นฝีมือของเฒ่าชราอย่างพวกฟูเหวินหลีชีเซียวอวินอย่างไม่ต้องสงสัย เย่ฉุนจวิน มารพูดดูคล้ายเข้าใจแล้วเช่นกันยิ้มน่ากลัวออกมาช่างบังเอิญจริงๆหรือนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสรรพสิ่งทั่วล่าล้วนมีชะตาฟ้าลิขิต ใช่ลิขิตให้วันนี้พวกเจ้าต้องประสบเคราะห์อยู่ที่นี่ หลินสวินก็ยิ้มเช่นกันแขนเสื้อกว้างสะบัดพรึบพุ่งทะยานขึ้นกลางอากาศสหายยุทธเฟยอวินเจ้าถอยไปก่อนชั่วคราวส่วนพวกเขาก็ยกให้ข้าจัดการ เฟยอวินส่ายหน้ามีหรือข้าจะมองดูใต้เท้าถูกโจมตีเพียงลำพังได้ วันนี้ข้าจะมอบชีวิตนี้เปิดทางรอดให้ใต้เท้า เสียงสงบนิ่งและเด็ดเดี่ยว เดิมคิดว่าต้องจัดการเพียงมารพูดแต่ตอนนี้ทั้งสี่มารกลับปรากฏตัวพร้อมกันนี้ทำให้เขาคาดไม่ถึงแต่ก็ไม่สำคัญแล้ว อย่างมากก็แค่ตาย วันนี้หากให้สหายยุทธประสบเคราะห์อย่างไม่เป็นธรรมนี้ข้าคนแซ่หลินต้องละอายใจไปตลอดชีวิต หลินสวินยิ้มกล่าวหากสหายยุทธอยากช่วยจริงๆไม่สู้รอลงมือเมื่อสบโอกาสดีกว่า เฟยอวินอึ้งไปครู่หนึ่งตระหนักได้อย่างฉับไวว่าหลินสวินมั่นใจเต็มเปี่ยมหลังลังเลครู่ใหญ่ก็พยักหน้าน้อยๆ ข้าไม่เคยเห็นคนโอหังเช่นนี้มาก่อน ใกล้ออกไปมารพรายทอดถอนใจเอ่ยปากและไม่เคยเจอคนที่กล้าประมาทพวกเราเช่นนี้นานมากแล้วเช่นกัน เงาร่างเขาผอมบางเหยียดตรงดุจหอกกลิ่นอายดุกร้าวถึงขีดสุด ถึงอย่างไรก็เป็นผู้สืบทอดหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิด การที่มีความมั่นใจเช่นนี้ก็เป็นเรื่องปกติในข้อมูลก็บอกไว้ว่าแม้เจ้านี่เพิ่งทะลวงระดับได้ไม่นาน แต่พลังต่อสู้เย้ยฟ้าศาสตรามักน่าตกตะลึงไม่อาจดูเบาหาไม่มีหรือจะให้พวกเราสี่คนลงมือด้วยกัน เช่นนั้นก็ฆ่าเจ้านี่ก่อน แล้วค่อยจัดการคนทรยศอย่างเฟยอวินนี่ทีหลังเป็นอย่างไร เสียงมารผีประหนึ่งพึมพำก้องสถานฟ้าดิน ประเสริฐนัก มารพูดพยักหน้า สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป